มีเทรดเดอร์หลายคนที่สามารถวิเคราะห์แกนเวลาได้อยู่แล้ว แต่เวลานำไปประยุกต์ใช้หน้างานจริงกลับทำกำไรได้ไม่ดีเท่าที่ควรทำให้หลายคนถอดใจไม่อยากกลับมานับ Time Cycle อีก ยิ่งเมื่อใช้ Time Cycle ในระดับสูง ควบคู่ไปกับการวัด Fibonacci ทำให้เข้าใจยากขึ้นไปอีก แต่ปัญหาทั้งหมดนี้จะหมดไป ถ้าคุณได้มาเรียนกับผมใน Brave Trading Masterclass Hybrid Class สุดยอดเคล็ดลับวิชาเทรดอย่างเซียนครับ เนื้อหาในคอร์สเรียนนี้ ผมจะแชร์เทคนิคการสร้างวงจรกำไรด้วยวงจรเวลา เรียนรู้การใช้ Time Cycle ควบคู่ไปกับเส้น Moving Average และการวัด Fibonacci สร้าง Trade Setup ด้วย 3 เทคนิคสำคัญ เพื่อทำกำไรได้อย่างไม่รู้จบในคลาส ONSITE ครับ และเรียนกันแบบสดๆ พร้อมลงมือทำเวิร์กช็อปกันจริงๆ ในคลาส ONSITE ที่ถามตอบกับผมได้ และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับไปเมื่อเรียนจบคอร์สนี้ครับ การใช้ Time Cycle ทั้งในระดับกลางและระดับสูง ใช้ Advanced Time Cycle ควบคู่ไปกับการวัด Fibonacci และเส้น Moving Average สามารถแก้ปัญหาในการนับ Time Cycle ทั้งในระดับกลางและระดับสูงได้เป็นอย่างดีครับ เป็นการย่อยความรู้และประสบการณ์ของผมกว่า 20 ปี รวมไว้ในคอร์สนี้คอร์สเดียวครับ สำหรับคอร์สนี้เหมาะกับนักลงทุนที่เคยเทรดใช้กราฟเทคนิคมาบ้างแล้ว และอยาก upskill ในตัวเองให้สูงขึ้นไปอีก ได้เรียนรู้ทั้งทฤษฎีและลงมือปฏิบัติ ผมมั่นใจว่าหลังจากเรียนจบคอร์สนี้แล้วทุกคนจะเก่งขึ้นแน่นอนครับ แล้วพบกันในคอร์ส Brave Trading Masterclass Hybrid Class สุดยอดเคล็ดลับวิชาเทรดอย่างเซียนครับ